บิ๊กแบง ในที่สุดฉันก็มาถึงนายสักที สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม Besperz นะฮะซึ่งตอนนี้อยู่กับเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยในวันนี้นะผมก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะผมก็คือ Big Bang นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นด่านนี้กันนะครับผมโดยก่อนที่เราจะมาเล่นเนี่ยคือมันมีคนเตือนผมมานะครับผมขออนุญาตอ่านสักครู่บทคอสมอสพี่ใกล้ถึงด่านสุดท้ายแล้วนะผมอีก3ด่านนะผมแนะนำให้เก็บสมบัติให้หมดและระดับ ดีเลอร์ทั้งหมดนะฮะไม่งั้นพี่อาจจะเจอชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนะครับผมอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับมีคนเตือนผมมาว่าอย่างนี้นะครับผมแต่ก็เก็บมาแล้วนิดนึง <laughs> คือเอาตรงๆนะทุกคนเกมมันกวนตีนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมจะเลื่อนให้ทุกคนดูนะดู เห็นไหมทุกคนสังเกตอะไรไหม <laughs> มันเป็นระดับกากทั้งหมดเลยนะผมไอสมบัติที่ผมเก็บมาเนี่ยมันเป็นระดับกากทั้งหมดเลยนะฮะดูดิคือเกมกวนตีนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเล่นเล่นไปนะผมมันก็จะ drop แต่ระดับกากแบบนี้มานะฮะส่วนก็มันก็จะมีอยู่ประมาณ10กว่าด่านนะผมที่ผมจะไม่ได้ drop สมบัตินะฮะอันนี้มันเป็น dealer ทั้งหมดเดี๋ยวผมมีแค่11อันเองนะโอเคแต่เราไม่สนใจทุกกัน <laughs> ขออนุญาตมาเจิมกันก่อนละกันนะครับผมโดยรอบแรกนะผมเราจะไปแบบฮาๆกันนะฮะส่วนทีมที่ผมจะเอาไปก็จะเป็นทีมนี้เลยนะผมจัดทีมมาเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะเป็นตัวรับตีน3ตัวแรกตัวทำตังตัวที่4นะผมแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นตัว damage ทั้งหมดนะฮะมีตัวรับตีน2ตัวก็จะเป็นMK นะครับผม Mark 2 Mark 3นะครับผม Mark 3นะฮะแล้วก็น้องไฟนะครับผมบาซิบัตรานะจะเป็นตัวที่ รับตีนให้เรานะนั่นเองนะครับตัวเจ้านี่นะผมเมกาอโปไดนะผมไปทำเวล30มาเรียบร้อยแล้วนะผมก็คือกะจะมาทำเพื่อลงด่านนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะไม่แน่ใจว่ามันจะดูเดือดสักแค่ไหนนะครับผมคาดว่ามันน่าจะเจอตัวเอเลี่ยนทั้งหมดนะผมก็เลยจะจัดเอเลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับโอเคมาเนื่องด้วยที่ผมไม่มี speed ไม่สิผมจะเปิด speed ไปนะผมเนื่องด้วยที่ผมจะเล่นด่านนี้แหละวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรามี speed แค่4อันกดไปเลยรอบแรกเราจะยังไม่เปิดอะไรนะครับผมเพราะว่าเราจะ test ก่อนนะฮะเอ้ยหรือเปิดไปเลยดีวะมาโอ้โห ดู map ทุกคนดู map ไอ้ยะ เจอเทพนะครับผมโอ้โหเทพเจ้าแมวนะฮะ โอ้ยกองทัพเอเลี่ยนติดดาวโอเค โอเค Mark 3มา speed ปิดหน่อยไม่น่าเปิดมาเลยปิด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 รู้สึกไวเกินไปนะผมเล่นช้าๆมาเยอะไงพอมาเจอไวๆคืนแบบนี้ไม่ทันตั้งตัวไม่ทัน ฮึบ โอเคส่งตัวนี้มารับตีน ไอตัวเทพที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ชุบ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  มันเป็น มันเป็นประเภทอะไรอ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วน่าจะส่งบามุดป้าบ ป้าบป้าบวิ3ทีโอเคไม่เป็นไรนะผม ตี3ทีนะผม MK เราไม่ตายนะฮะอุ้ย MK เราเดือด ยิงไปโอเค โอเค โอเคนี่คือเดือดใช่ไหม ฮัลโหล uber rare ผมเยอะนะผมโอเคตกบาวุธไป ปึ๊บ ชึบชึบ ปับโอเคพอหมดหน้าที่แล้วบาฮามุดโอเค ที่เหลือเราก็ต้องกันนะผมกันให้ได้นะฮะเพื่อรอ MK2 กับปาติบัตรานะครับผมขอนีโอก่อนสักหนึ่งที ยิบหายแล้วไม่มีตังค์โอเคโอเคโอเคเอา MK3 ดีกว่านะผม MKT รู้สึกว่าจะถึกกว่านะแต่ผมจะรอดหรือเปล่าวะโอ้ยิบหายแล้วส่งผิดตัว โอ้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  โอ้โหส่งผิดตัวโอ้โหพอเล่นเหลือ 49% ผมว่าไหวผมว่าไหวผมว่าไหวเว้ยผมมี speed อีก3รอบผมจะเล่นอีกแค่3รอบนะผมวันนี้มาเผลอๆไม่ต้องเปิด Mega Sniper ด้วยนะผมแต่เปิดดีป่ะวะ ไม่เปิดแล้วกันนะผมรอบที่3ค่อยเปิดนะ ผมว่าไหวผมว่าไหวผมว่าทีมนี้เราไหวนะครับผมไอชีพหายแล้วบาซิปัตต้าไม่ใช่บาซิปัตต้าเดี๋ยวมาร์คซีผมโดนวับรัวๆเฮ้ย ไม่ไหวละเปิดแม่งเลย <laughs> เปิดแม่งเลยเมื่อกี้ผมพลาดนะผมเล่นพลาดนะฮะผมอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนโอเคส่งอันนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ MK2 ออกมา ปรับโอเค MK2 ออกมาปรับโอเคเมกะอโพไดออกมา แล้วก็ปรับโอเค บามุดมาบามุดเลยบามุดเลย ชึบชึบปิด speed พอมันจะยิงเราก็จะยิงไอ้ดีโอขัดก่อนนะผมดีโอขัดไปหนึ่งทีปึ๊บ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 โอเค ปรับปรับ โอเคที่เหลือเราต้องเก็บตังค์นะผมเนื่องจากว่ามันจะส่งกองทัพเอเลี่ยนมาอีกชุดหนึ่งนะฮะเฮ้ยแย่แล้วเนี่ย ไปทางแย่นะผมเนื่องจากว่าบาติปัตราเราไม่ใช่บาติปัตราเดี๋ยวโหพออ่านชื่อแล้วอ่านติดเลย เมกาอโพไดเราไม่สามารถตีได้นะผมเมื่อกี้นะฮะเนื่องจากว่าโดน sniper ในการยิงนะครับผมมันทำให้เมกาอโพไดตีไม่โดน นะครับ โอเคบาติปัตรามา บาติปัตรานี่เป็นตัวที่ดีมากในการตีเคลียร์อีเล่ติดดาวนะครับผม โอเคมันมาจะเป็นกองทัพแบบนี้ เรายิงดีโอไปหนึ่งทีก่อน ตุ่ม เห็นไหมก่อแตกนะครับผม โอเค Mark 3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 มาบาติปัตรามันกัน warp เหรอวะ บล็อก warp จริงด้วยอุ้ยดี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 โอ้โหบาติปัตราโคตรตัวแบกเลยยื้ออีกทีหนึ่งได้ไหมยื้อรอบามุดมาโอเค โอเคบามุดมาแล้วนะครับผมฮึบตายโอ้โหแม่งเอ้ยนึกว่าตายแล้วกู ตี โอ้โหพลาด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 ผมนึกว่าไอ้นี่ตายแล้วเมื่อกี้เห็นมันเด้งนะครับผมโอเคนะครับผมเราต้องรอบาติปัตรามาก่อนนะผมตอนนี้คือจุดเด่นจุดหลักของเราก็คือบาติปัตรานะครับผมโอเคบาติปัตรามาละชึบ ชึบ ชึบ MKT ตัวที่3 ตัวที่สี่พูดผิดมากองทัพเอเลี่ยนตอนนี้เราไม่หวั่นแล้วนะผมโอเคบาติปัตรากูไม่ใช่บาติปัตราดิ Mark 3กูวาบรัวๆเลย นะฮะเรามาเปิดแบบรวดเร็วแล้วก็จะผ่านป่าวะผมว่าผ่านนะผมว่าผ่านผมว่าผ่าน ปรับ เพราะว่า บาติปัตราเรามันทะลวง barrier ด้วยทุกคนผมเพิ่งอ่านเอฟเฟกต์ดีๆนะไม่เคยหยิบมาใช้เลยนะผมยิงเดียวเกินหนึ่งที โอเคนะผมไม่กล้าพูดได้ยิงไปนะฮะจิ้ว จิ้วเรียบร้อยช้างตายเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเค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  โอเคโอเค ตอนนี้ทุกอย่างกำลังโอเคนะฮะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอเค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 ไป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 มาพูดไปพูดไป ฮึบ หนึ่ง สอง เอาโพได้ผมไม่ได้ยิงเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะผมมันมีชุดที่สี่โผล่มาแล้วเราได้ชุดที่สี่แล้วเอเลี่ยนชุดที่สี่ รอบาติบัตราเหมือนเดิม ยิงเดียวคนหนึ่งทีนะผมเนื่องจากว่าตังเราไม่พอละ ตังเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผม ปึ๊บ ตอนนี้จุดเด่นจุดหลักของเราคือบาติปัตรานะผมเพราะฉะนั้นต้องยื้อให้บาติปัตราโผล่ออกมาให้ได้นะฮะโอเคบาติปัตรามาแล้ว เป็นตัวชั้นดีในการเคลียร์ม็อบเอเลี่ยนนะครับผมบาติปัตรายิงไป ปิ้วเรียบร้อย ทำ damage แคน อึบ อึบ เด้งหลายทีแล้วปรับโอเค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  Mark 3เราสามารถทน damage ของGod ได้นะผมหรือพระเจ้าได้นะผมบาติปัตราเราสามารถเคลียร์ม็อบได้นะฮะ เป็นการแบ่งทีมที่ทรงพลัง โอเคโอเคนะผมเลื่อนไปเลื่อนมาโอเคขยายใหญ่ดีกว่า ชึบ ชึบ ยิงไป โอเค โอเคเรียบร้อยนะผมพระเจ้าตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมบิ๊กแบงก็ไม่เท่าไหร่ดีหว่า <laughs> เว้ยส่งไปนะผมโอเครอดูเมกาโพไดเรายิงนะผม จิ้ว ตายเมกาโพไดกันอะไรบ้างวะ เอาระยะไกลอย่างเดียวแล้วผมแล้วก็ไม่ตี damage นะฮะ แล้วก็ตีพื้นที่นะครับผมเรียบร้อย ขนาดไหนก็เชียว ระดับธรรมดาจุดกำเนิด นูทีโน่เปิดใช้งานตกลง เรียบร้อยนะผมเคลียร์ไปแล้วกับบทคอสมอสสำหรับวันนี้โอเคนะผมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถึงคุณจะมีสมบัติไม่ครบแต่ถ้าคุณมี speed แล้วก็อะไรนะ มี mag มี sniper นะผมแล้วก็มี uber rare ที่หนักหน่วงนะฮะคุณก็จะสามารถผ่านได้นะฮะ <laughs> คือเมื่อกี้ผมใช้ Uber Rare 5ตัวใช่ไหมมันมีแถวละ5 Uber Rare 5ตัว ตัวธรรมดา 4ตัว แล้วก็บามุด1ตัวผมเป็นนับเป็น tier บามุดละกันนะครับผมมันก็บ่นอะไรก็ไม่รู้นะผมเราก็ขี้เกียจอ่านนะเราก็บ่นของเรานะผมใครจะอ่านก็อ่านใครจะฟังก็ฟังนะฮะ <laughs> โอเคนะผมก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยสำหรับบทคอสมอนบทที่1นะฮะผมมองว่าไม่ได้ยากมากนะตรงๆเลยเอาตรงๆก็เพราะมันสาเหตุที่มันไม่ยากคือมันไม่มีเงื่อนไขนะครับผมว่าด่านที่ผ่านมาเนี่ยยากกว่าเยอะเลยนะฮะเพราะมันมีเงื่อนไขในการจำกัดเรานะครับผมส่วนรอบนี้ก็คือเรามาแบบ ฮ่าๆดูสิเห็นไหมเราก็ผ่านได้แบบฮ่าๆนะผมพูดไปบ่นไปนะฮะ Thank you for playing เรียบร้อยโบนัสเคลียร์ทั้งหมดนะผมคุณจะรับพรจากพระเจ้าแมวแต่พระเจ้าแมวเพื่อใช้ปาฏิหาริย์พิเศษในการต่อสู้หมดในเรื่องใดก็ได้ บทใหม่ของแมวห้วงอวกาศพร้อมแล้วเลือกแมวห้วงอวกาศจากหน้าจอโอเค ก็จะมีคอสมอสบทที่2มาแบบโบนัสเคลียร์ด่านก็คือแกนสุดท้ายของความหลงใหลของพระเจ้าแมวเพื่อปลดล็อกรางวัลลึกลับนะฮะตัวแพลทินัมกับ XP 2 ล้าน ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมซื้อไปแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์ <laughs> 100 อาหารแมวของพระใจอย่างยิ่งโอเคนะผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะผมก็คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะผมเนื่องจากว่าเราจะมาเคลียร์ด่านบิ๊กแบงกันนะฮะใครจะไปนึกว่ามันจะผ่านไวแบบนี้นะครับผมโอเคถ้าชอบพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ